สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนวนเกษตรครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูสวนแตงโมที่ผมปลูกได้ประมาณ 1 เดือนกว่านะครับ เป็นร่องระหว่างต้นไม้ยางนากับ ต้น ป่าไม้ของผม ซึ่งมีช่วงว่างอยู่ประมาณ 8 เมตรนะครับ ผมได้ทำการปลูกแตงโมแล้วก็มีข้าวแซมนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูว่า แตงโมที่ผมปลูก แล้วก็ข้าวที่มันปลูกขึ้นมาเนี่ยมันเกิดด้วยกันได้ไหมในพืช ในสวนผสมผสานของวนเกษตรเนี่ยมันสามารถทำพร้อมๆกันได้หรือไม่ เรามาดูกันครับ ตอนนี้เราก็จะเห็น แตงโมผมเริ่มออกลูกแล้วครับ ประมาณเดือนนิดๆนะครับ แล้วก็มีดอกอีก หลายดอกขึ้นมาเลยทีเดียว สวนสูบผสมผสานนะครับ คราวนี้เราจะไปดูข้าวนะครับ ที่ปลูกพร้อมๆไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ข้าวปลูกประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละครับ นี่ไหมเห็นแล้วว่า ข้าวก็ขึ้นพร้อมกับแตงโมได้ ยังมีอีกหลายต้นครับ ผมใช้ปลูกระยะห่างในช่วงของ ร่องของแตงโมว่างอยู่ประมาณ 50 เซนนะครับ จากต้นนี้มาต้นนี้ การหยอดผมก็จะใช้หยอดอยู่ประมาณ10 เมล็ดหรือ 5 เมล็ดประมาณนี้ ก็มีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็มีซ่อมบ้างครับ แต่ ถือว่าการเติบโตก็ ไม่เป็นปัญหากับ แตงโมและข้าวครับ เพราะว่าอายุแตงโมมันจะอยู่แค่ 3 เดือน ก็ผมปลูกก่อนเดือนกว่า ข้าวผมปลูกมันใช้เวลา 4 เดือนนะครับ ก็จะคิดว่ามันน่าจะ ได้เก็บเกี่ยว หลังแตงโม อันนี้แตงโม เริ่มจะออกดอกออกผลกันแล้วครับ ในสวนโดยที่ไม่ใช่สารเคมีนะครับ ผมจะใช้ อินทรีย์ล้วนๆนะครับ ไม่ได้ใช้ ฉีดยาฆ่าแมลง โดยการปลูกแบบธรรมชาติผสมผสาน ก็คือปลูกกินแตงโมเสร็จแล้วก็มา รอเก็บเกี่ยวข้าวเหนียวนะครับ พันธุ์นี้เป็นครับพันธุ์ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ที่ผมปลูก ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ ขึ้นได้ขนาดนี้แล้ว ก็การรดน้ำของผมก็จะใช้มินิสปริงเกอร์เหมือนเดิมครับ มินิสปริงเกอร์ แล้วก็ ให้ปุ๋ยก็ทางผ่านมินิสปริงเกอร์แล้วมีปุ๋ยคอกมาผสมผสานบ้างครับ ใน ข้าวในร่องทั้งหมด กว้าง 8 เมตรนะครับ ปลูกได้ประมาณ น่าจะเกือบ100 หลุมได้จะได้อยู่ 100 หลุมนะครับ ข้าว ก็คลิปนี้ขอบคุณครับ ที่รับติดตามตอนต่อไปว่ามันจะ งามได้ขนาดไหน แล้วก็สวยขนาดไหน เรามาดูช่อนี้นะครับ มันมียอดมีข้าวแล้วก็มีแตงโมออกมา 1 ช่อ นี่นะครับ กล้องโฟกัส ตรงนี้จะเห็นแตงโมแล้วก็เห็นข้าวเลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ